สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำรีวิว หมูหยอง สั่งมาจากเยาวราชนะคะ ถ้าเป็นหมูหยองนะคะ หรือหมูแผ่นเนาะ เป็นของเยาวราช ก็จะโอเคนะคะ เพราะว่า ทางนั้นน่ะเขาจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นตำรับหรือเจ้าตำรับ ที่ทำหมูหยองมาก่อนเนาะเขาก็จะเป็นหมูหยองที่กรอบ อันนี้พี่อ้อยสั่งแบบกรอบมานะคะ สั่งให้ลูกชายเนาะ สั่งให้ลูกชายคนเล็กนะคะ คนเล็กเขาเขาจะทาน แต่หมูหยองนะคะ แต่สัตว์อื่นเขาไม่ทานเนาะ เขาจะเขียนว่า ชื่อร้านเนาะ <laughs> ถ้าจะเป็น เฮงก็ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขามีไม่เอกนะเฮงเนาะเฮงง่วนเฉียงเฮงง่วงเฉียงง่วงเฮียง เออเรียกยาก เขาจะบอกว่าอันนี้เขาบอกสูตรดั้งเดิมจากบ้านไผ่แต่จริงๆพี่อ้อยสั่งเป็นของเยาวราชนะคะ น่าจะมาอยู่ทางโน้นเนาะ ที่สั่งเพราะว่าเขาเป็นแบบกรอบนะคะ แล้วตัวหมูเขาเนี่ยเนี่ยกรอบจริงๆนะคะ จะได้ยินเสียง จะกรอบ แสดงว่าพี่อ้อยกดสั่งผิดเจ้า เพราะว่าเพราะว่าที่พี่อ้อยกดสั่งจะเป็นของเยาวราชเนาะ แต่อันนี้เขาบอกขอนแก่น นะคะ น้ำหนักสามร้อยกรัมก็คือสามขีดนะคะ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กว่าบาท สองร้อยห้าสิบกว่าบาทนะคะ ไม่รู้เก็บเอาใบเสร็จไป น่าจะลบทิ้งไปแล้ว สองร้อยห้าสิบสองหรือห้าสิบห้าเนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้ กรอบนะคะ เสียงเขากรอบๆเลยนะอยู่ข้างใน เพราะว่าตอนนั้นพี่อ้อยมีสั่งหมูแผ่นจาก อ่า นครปฐมเนาะ บอกแม่เขารู้ว่าหมูแผ่นเขาไม่กิน เขาบอก สั่งกุ้งอ่าสั่งบะยงมาสิสั่งบะยงมาสิอะไรประมาณนั้นนะก็เลยเออก็ลองหาดูเนาะเห็นเขามี นะคะแล้วก็จะเป็นแบบกรอบด้วยก็เลยสั่งนะคะ เดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยยังไงพี่อ้อยอาจจะไปไว้ตอบในคอมเมนต์นะคะ ตอบในคอมเมนต์เพราะว่าต้องให้ลูกชิมก่อนเนาะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะช่องน้องซีนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ